ครับสวัสดีครับ วันนี้เราจะพาไปเที่ยวชมนะครับ เขื่อนขุนด่านปราการชลนะครับ วันนี้เขาจะมีการปล่อยน้ำออกมาจากเขื่อนเพื่อระบายน้ำ เดี๋ยวเราจะพาไปชมความงามของเขื่อนนะครับ วันนี้มาไกลครับ เขื่อนขุนด่านปราการชลจังหวัดนครนายกนะครับ Let's go นี่ครับเส้นทางไปเขื่อนขุนด่านนะครับ ชมวิวข้างทางครับป่าเขาลำเนาไพร อยู่เบื้องหน้าของเราโน่นแหละครับ เราก็จะผ่านเส้นทางนะครับเข้าวังตะไคร้นะครับแล้วก็น้ำตกนางรอง ครับตอนนี้เราก็มา ใกล้จะถึงหน้าเขื่อนแล้วนะครับ เราจะมองเห็นนะครับ ไกลๆนู่นแหละครับ แต่วันนี้รถติดมากครับเนื่องจากว่าเป็นวันหยุดยาวครับ รถติดยาวเลยครับนี่ตั้งแต่สองกิโลมาแล้วครับ เดี๋ยวเราก็ไปเรื่อยๆนะครับ อืม นี่ครับมาถึงแล้วครับเขื่อนขุนด่านปราการชล เขากำลังปล่อยน้ำพอดีเลยครับนี่สวยงามมากครับ ครับนี่ครับเขื่อนขุนด่านปราการชลจังหวัดนครนายกครับมาถึงแล้วครับ เดี๋ยวอีกสักครู่นะครับเราจะพาไปชมข้างล่างกันนะครับ นี่ครับความงามของเขื่อนขุนด่านนะครับ ตอนนี้แสงแดดกระทบละอองน้ำเป็นรุ้งกินน้ำสวยงามมากนะครับ นี่ครับ นี่ครับเป็นภาพที่หาชมได้ยากมาก <laughs> นี่ครับที่ตรงนี้ก็จะเป็นบันไดนะครับ เป็นบันไดทางลงสำหรับ สามารถลงไป ชมน้ำเด็กๆก็จะ เล่นน้ำสนุกสนานเลยครับ ดูความแรงของกระแสน้ำครับ นี่ครับ ตอนนี้เรามาใกล้ชิด ที่สุดเลยนะครับ เราจะเห็นความแรงของกระแสน้ำ สวยงามมากครับ โอ้ลมแรงมาก ครับ ครับสำหรับคลิปนี้เขื่อนขุนด่านปราการชลนะครับ ก็พามาชมความงามนะครับ เป็นภาพที่หาดูยากมากนะครับ นานทีปีหนจะมีการปล่อยน้ำแบบนี้นะครับ โอเคครับ ก็ขอจบรายการเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ คลิปหน้าพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ